ไป let's go
แต่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เมื่อกี้พี่เห็นตุ๊กตาอยู่หน้าลิฟต์ป่ะ
ไม่ทันแล้ว ไม่เห็น
อ้าวทำไมไม่เห็นวะ
ไม่รู้เหมือนกันนะจู่ๆมันก็ตัดมานี้เลย
No, not again.
โอ้ย ไม่อีกไม่เอาอีกแล้วนะ
Dylan? Hey, if you're seeing something that isn't there, you need to tell me, okay, Carver?
ดีแลน โอเค เราต้องเข้าตรงนี้ว่ะดีแลน ดีแลนดีแลนคือใครวะ
ดู
โอเค
รถไฟ รถไฟด้วย
มีรถไฟ แต่เราต้องเข้าตรงนี้ เฮ้ย มันเหมือนที่เดิมเลยว่ะ
ใช่พี่คิดแบบนั้นแต่จริงมันไม่ใช่
เนี่ย แล้วมันมี โอ้โห ทหารเรียงกันเป็นตับเลยดูดิ
ไป
เนี่ย เนี่ย ทหารเรียงกันเป็นตับเลยนี่ ตรงนี้กี่ตัวเนี่ย ห้าตัว
เห็นเห็นแต่โลงศพ
นี่สี่ตัว
เขาเรียกว่าโลงอะไรวะคล้ายๆโลงศพวะแต่ไม่ใช่โลงศพ
เห็น ไม่ได้เห็นเป็นโลงศพเห็นเป็นทหารเลยเนี่ย เออ แล้วแต่ละตัว
เฮ้ย รีบน้ำมาเกินไปป่ะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน in progress เนี่ย เร็วๆนี้ นี่กระทืบทีมาเลยเป็นไง ระบบตีนสัมผัสนะลิฟต์ตัวนี้
โอเคผมเอา การลันเชอร์มาเหมือนเดิมแล้ว บวกกับลูกกอกคงไม่เหมาะจะใช้นั่นเท่าไหร่
ในลิฟต์จะมีอะไรหลอดไหมเนี่ย
แน่นอนเดี๋ยวพี่ได้เข้าไปในฝันร้ายแน่ ฝันร้ายรอบที่สองแม่งโคตรน่ากลัวเลย
มาเราจะไปเจอกับฝันร้ายของคาร์เวอร์กันครับ ผมก็ยังไม่เคยสัมผัสมาก่อน อันนี้เป็นการสัมผัสฝันร้ายของคาร์เวอร์เป็นครั้งแรก โอเค เราไม่ marker เอ้ย ตรงนี้มีทหารยืนน่ะ เฮ้ย อะไร อะไร ทหารโผล่ไม่ใช่ ไม่ใช่ทหาร
โอ้โห
แม่งนึกว่าทหารโผล่ไอ้สัสเอ้ย มึงนี่พากูหลอนเลย
มาถึง มามาถึงก็เอาเลยเหรอ เอ้ยขอเวลาแป๊บนึง เคยปิดหน้าต่างแล้วมันจะได้ไม่ย้อนแสง
โอเคกดตรงนี้ หมุน หมุน หมุนไปไหนวะ
อยู่
เฮ้ย เสียง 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 เสียงอะไร เสียงอะไร
รู้
แต่ไม่รู้กูไปก่อนละ
เอ้า กูเฉยเลย มีเทปด้วย
Wasn't quick, John.
เสียงหัวเราะอะไรวะเนี่ย
What? Do you know what it's like? To have your own body taken
เทปมึงอัดเหี้ยอะไรเนี่ยมีแต่เสียงหัวเราะเนี่ยเอามาทำเหี้ยอะไร
เฮ้ย มึงได้ยินเสียงหัวเราะกูได้ยินเสียงเป็นพูดเลยเนี่ย มันไม่ไหวเลยนะจอน ทำไมถึงทำกับเราแบบนี้ อะไรวะเนี่ย
ไม่เทปนี่มีแต่เสียงหัวเราะอย่างเดียวเลยนะ
piece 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 by piece piece by piece ไอ้เป็นชิ้นๆไอ้แต่ไอ้กูสยองไอ้ขนลุก ไปเถอะ
ไปเถอะ
มึงนี่เป็นเสียงหัวเราะเหรอกูได้ยินเป็นเสียงไอ้นี่เลยอะ
เออผมได้ยินเสียงหัวเราะเนี่ย
กูได้ยินเป็นเสียงพูดอะไอ้เหี้ยมันไม่แบบอะไรเป็นชิ้นๆน่ะคืออะไรอะไอ้เหี้ยมึงจะหั่นกูเหรอ
ไปละสเต สเตซิส
ด้านมาขวามา ยิงสเปซสิไม่ได้โดนเลยกู มีตัวมีตัว
เอออ๋อ อ๋อ อ๋อ
หมดยัง โอเคเพลงเงียบ
หมดแล้ว ขี้เกียจยิงขี้เกียจยิงทีละตัวยิงแบบนี้แหละเคลียร์ทีเดียวเลย
กูอ่านไม่ทันเมื่อกี้เอ้ยไม่งั้นกูแปลมึง
แล้วเดี๋ยวพี่ไปนั่นไงไปทำเขาเรียกว่าอะไรวะทำซับไงเออ
มึงต้องซับไปแหละเดี๋ยวให้คนดูเขาแปลเอง
เอ้า ใครเขาจะมาแปลให้วะ
ไม่รู้เหมือนกันแปลเองแล้วกัน เฮ้ยเอ้ยอะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นนี่ อะไรเนี่ยกูไปไปหลงไปไหนเนี่ย
เอาเอาฝันละ ไปฝันร้ายไงพี่
เฮ้ยอะไรไอ้เหี้ยแล้วกูต้องไปยังไงเฮ้ยมันมีอะไรเนี่ยโอ้ไอเด็ก ไอ้โอ้ยเด็กเพียบเลยอ่ะไอ้โอ้โอ้ตายกูตายโอ้เด็กโอ้ไอเด็กเวนไอ้เหี้ยชกเด็กมันไอ้อะไรเนี่ย พ่อพ่ออยู่ไหนไอ้ถามหาพ่อเป็นพ่อมึงเหรอ เฮ้ยอ้าวกลับมาแล้วเฮ้ยเย่
What happened? She... She wants something from me, Isaac. What's something?
เฮ้ย เธอต้องการบางอย่างจากกูอะ
Who? I think she wants me to, to join them or...
เธอ ต้องการให้กู
Whatever you're seeing, it's not real, man, okay?
เข้าไปเข้าร่วมกับมัน คืออะไรวะเนี่ยเข้าร่วมอะไรวะ เนี่ย
You gotta trust me here. You want me? Huh? I'm right here, Damara!
มึงต้องการกูมาใช่ไหมดามาล่าคัมมอนเอามันเลยเย้นี่ยิงโคมไฟมันไส้
Come on! Shit!
โอ้
แกหลอนเนี่ยนะ
คาเวอร์
แม่งเลย
เริ่มหลอนแล้ว คาเวอร์เริ่มหลอนแล้ว
กูบ้าเริ่มกูบ้าแกหลอนแล้วเนี่ยตอนนี้ มึงเข้ามามึงว่ามา
ยังยังเดี๋ยวพี่ไปรอบที่สองพี่
เคเข้าประตูนี้
เดี๋ยวไปรอบสองพี่จะพี่จะยิ่งกว่านี้อีก คือแบบโอ้ยรอบที่สองกูรับไม่ได้เลยอะ
โอเคเฮ้ยมีหุ่นอยู่ข้างกูอ่ะไอ้เอ้ย
อะไรวะตรงนี้เลยเหรอ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่นี้เลยเนี่ย
หน้าตรงนี้มันมันเป็นโรง
โลงฮะเห็นเป็นหุ่นเลยเนี่ยเออ หุ้ยแม่ง ไอ้อย่าทำ สันดุ้งมึงตายตายไป อืม ไม่ใช่ เฮ้ย โอเคไปทางซ้าย เฮ้ยเหี้ยอะไรเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย บ้าบ้า พี่หาเข้ามุมก่อนหาเข้ามุมก่อนเร็ว
ไม่มีมุมไม่มีมุมแป๊บนึงแป๊บนึงโดนตัวอะไรเนี่ย หันหลังชนกำแพงไว้โอ้ยโดนขวดไปทีนึงเฮลเย่ หมดยัง มึงว่ามา
จะหมดละ
หมดแล้วนะโอเค ไอ้เหี้ยเอ้ย กูสะดุ้งกับ
โอ้ยถ้ากูไม่ทำ
กูสะดุ้งไอ้พวกนั้นไม่พอกูต้องมาสะดุ้งไอ้ในคอมอฟด้วยเนี่ย
แต่ว่าเด็กม็อบมันมาถี่ไปปะวะ
ไม่รู้ว่ะ
ดีกูทำปืนดีดไว้
แถวนี้มันมีอะไรหรือเปล่าวะ
กูไม่ทำปืนดีดไว้ยังคิดไม่ออกเลยจะเป็นยังไง
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยมันมีมันมีสัญลักษณ์อะไรเนี่ยที่เท้าอะเทนจำได้ว่าตอน
เหี้ยเปิด
ที่เราไปที่ไง
เออจำได้จำได้ที่ตอนเราขึ้นรถไฟไปอ่ะ
เออมีสัญลักษณ์อะไรด้วยเนี่ย
เดี๋ยวรักอะไรวะ
โอเคหลังคาเคลียร์ โอเคตรงเข้าลิฟต์ด้านหน้า ลิฟต์อีกแล้วเหรอ เฮ้ยมีหุ่นอยู่เนี้ย ตัวเดียวอ่ะเฮ้ยมันเหมือนมองหน้ากูด้วยเนี่ยเฮ้ยโอ้โห
ไหลผมเห็น
กูรู้แล้วทำไมมันถึง กูรู้แล้วทำไมมึงถึงรู้สึกว่ามันมองหน้าไอ้
ไม่เป็นไร
กูเข้าใจความรู้สึกมึงแล้วเทน
โอเคเดี๋ยวนำโอ้โห
คือ
ตรงนี้คือหุ่นใช่ป่ะพี่ตรงนี้คือหุ่นใช่ป่ะ
ตรงนี้คือ ไม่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 เป็นห่ออะไรไม่รู้ธรรมดาธรรมดาแหละ
เหรออ่านี่ก็เป็นหอมกันเอ๊ะเอ้ยแต่
โอเคเราไปนี้
แต่ทำไมหอมมันคล้ายๆสัญลักษณ์นั่นเลยวะ
ไม่รู้ว่ะช่างมันเถอะเป็นห่อพี่ตรงนี้ไม่เห็นหุ่นว่ะเห็นได้เป็นห่อเหมือนห่อศพอะไรอย่าง
เหรอ
โอเคแต่เรื่องนี้เฮ้ยเอ้าอะไรเนี่ยกูหลอนอีกแล้ว
โอ้ย
โอ้ยพ่อคุณเลย โอ้ยพ่อคุณเลยโอ้ได้เด็กเวรนั่นสองตัวมาเพิ่มด้วยเนี่ยโอ้ย โอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นโอ้ยไอเด็กเวรข้างหลังโอ้ยไอ้เวรเลย โอ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้นโอ้ยพอแล้วโอ้ยเยอะมาเพียบเลยเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่ามาอย่ามาอย่ามายุ่งกับกูมึงออกกูปล่อยกูออกไปอะไรเนี่ย โอ้ยอะไรเนี่ยอะไรอะไรมันเกิดอะไรขึ้นโอ้ยเยอะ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  กูต้องออกยังไงกูต้องออกยังไงบอกกูมา
โอ้ยเหี้ยเริ่มเยอะแล้วเนี่ย
เฮ้ยกูต้องออกยังไงบอกกูทีบอกกูทีบอกกูที โอ้กูล้ม ไอ้เหี้ย
ก็ไปก็ไปที่โซฟาที่เดิมไง
อ๋อไปที่โซฟาเดิมใช่ไหม
ใช่แล้วก็รอตรงนั้นแหละ
โอเค
จนกว่าอีจนกว่าอีผู้หญิงน่าจะโผล่มา
มีผู้หญิงด้วยเหรอ
เออแต่ว่า อีผู้หญิงจ้องหน้าพี่แบบแบบโอ้โหแบบตาเรืองแสงเลยเฮียคุณดูซูเปอร์แมน
จริงดิโอเคงั้นเตรียมตัว
ไม่โคตรน่ากลัวเลยตอนนั้นอะ
Let's go โอ้ย
You have nothing left. No wife, no son, no soul,
เฮ้ยเฮ้ย
no will to live.
เฮ้ยอะไรผู้หญิง
You're waiting for your
ไอ้เทน ไอ้ มันคืออะไร
Join us. Join us.
กลับมายัง
Join us.
ยังยัง โอ้ยอะไรอ่ะผู้คนนี้คือดาดามาร่าเหรอ
พี่เลือดพี่เหลืองแล้วอ่ะเลือดพี่เหลืองแล้วอ่ะ
รู้แล้วรู้แล้วเอ้ยคืออะไรคืออะไรนี่คืออะไรใครดามาร่าเอ้ยโอ้โหไอ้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 เอ้ย โอ้ย โอ้ยพวกคุณหลุดแล้วหลุดแล้วโอ้ยแย่ ไหนว่ามา
God damn it, Carver! You don't have to do this. Yes, I do! You're killing yourself. And isn't that what I deserve? Huh? If you gotta go, go. I have to finish this, Isaac. I have to.
เฮ้ยกูต้องกูต้องจัดการเรื่องนี้ว่ะไอซิก เออกูอยากจัดการเหมือนกันเนี่ยแต่กูไม่ไหวแล้ว ไอ้เหี้ย
เป็นไงพี่รอบที่สองหลอนไหม
โอ้ยพวกคุณ ขอกูพักแป๊บได้ไหม
<laughs> กูจำได้ตอนนั้นกูปิดตามอง กูปิดตาดูจอคอมเลยนะ <laughs> ตอนนั้นนะ
ไอ้เหี้ยคือคือกูวิ่งไปอยู่กูคือกูพยายามหลบไอ้เด็กๆอยู่อ่ะไอ้เหี้ยแต่พอกูเงยหน้าขึ้นมาแม่งเจอผู้หญิงนั่งอยู่อ่ะไอ้เหี้ยกู
แล้วมองหน้าพี่ใช่ป่ะแบบตาไม่แบบโอ้โห
ไอ้เหี้ย โอ้ยพ่อคุณ
แบบ มองหน้าด้วยแม่งร้องด้วยใช่ป่ะ
โอ้ยสะดุ้ง เออมันมองหน้าแบบโอ้ยเหี้ยตาเรืองแสงเลยเลย
โอเคใจเย็นใจเย็น
มึงเอาหลอดไฟซีนอนมาติดที่ตามึงใช่ไหม
พี่พี่ตรงนี้มี
มันจ้าซะเหลือเกิน
มันมาดัก
โอเค
โอ้ก็อ่ะเฮียกล่องร่วง
หมดยังวะ ยังมีเสียงอยู่ยังมีเสียงอยู่ หาตัวหาตัว
ไม่หมดแล้วหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ยังมีพี่ได้ยินเสียงอยู่อ่ะ หาตัวดิ ทางนี้มันมาจากทางนี้
ไปเถอะ
กูยังได้ยินเสียงมันร้องอยู่เลยเว้ย
ระวังรอบที่สามไม่ดีละ
โอ้ยพ่อคุณ ยังมีเหรอ
ใช่มีมีฝันร้ายประมาณสามรอบอะ
ไปไหนต้องไปทางนู้นต้องไปอีกที โอเคทางโล่ง มีของตรงนี้
เดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟป่ะเนี่ย
ไม่รู้ดีแล้วแต่ขึ้นก็ขึ้น
เรามาเก็บของเฉย
อ้าว แล้วกูลงมาเพื่ออะไรเนี่ย
ๆก็มาเก็บของไง
โอเคขอบคุณมาก โอเค ไปไหนวะเนี่ยโอเคทางนู้น เสียงอะไรเสียงอะไร
เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้ เดินไปดิ ไอ้ไอ้ข้างหลังไอ้
เฮ้ยข้างหลัง
ไอ้สิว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  เฮ้ยอย่าพึ่งกูเอาสิวมาเล่นก่อน ไหนตรงไหนว่ามา
เฮ้ย
หมดแบบนี้โถ่เอ้ยเซ็ง
เฮ้ยมึงเล่นอะไรอันตรายนะเว้ย
เฮ้ยไอโอ้โหสะดุ้ง โอ้
จะเห็นเหรอเพิ่งจะเห็นเหรอ
ขอบคุณ กูมัวแต่ยิงไอ้เนโคมอฟอยู่เพิ่งเห็นหน้าไอ้อะไรอะไร โอเคมาทางนี้
เออ นี่มัน
เฮ้ยอะไรอะไรเข้าอีกแล้ว
หายแล้ว เฮียอยู่กลางวงด้วย
โอ้ยพ่อคุณ
It's time for sacrifice, John. Time to take your place with us.
โอ้ย โอ้ยอย่ามาทำกูอย่ามาทำกูไม่รู้จักพวกมึงไม่รู้จักอย่ามายุ่ง
Family is in pieces, John. Your life is all we need to make our family whole again.
รอบนี้ไม่มีผู้ หญิง มึงว่ามามึงจะเอาอะไรจากกู
Make us whole. Make us whole.
อะไรอะเมกอัสโฮทำให้เราสมบูรณ์
เลือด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 
เมกอัสโฮทำให้เราสมบูรณ์คืออะไรอะ โอ้ยพ่อคุณ
พี่เลือดเลือด
เลือดหมดแล้วที่เติมเลือดหมดแล้ว
โอ้
โอ้ยพ่อคุณ
อ่ะส่ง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 เลือดไปแล้วเอาเติมเลย
Thank you มันต้องไปทางไหนวะเนี่ยเทน
พี่ ไปตรงโซฟาแล้วมันจะมีไอ้นั่นน่ะไอ้ใหญ่ๆนั่นใช่เปล่าทำลายทิ้งเลย
โอ้
พี่เลือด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 
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
ทำลายยัง
ทำลายอยู่ทำลายอยู่
เร็ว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 
โอเค พัง
Got to stop, man. It's not going to.
โอ้ย
I... Not unless we stop the markers.
เย้ย
The only reason I'm still alive is so I can make my shitty life
เอ๊ะ
อะไร
mean something.
เห็นไอ้นี่ป่ะ
เห็นอะไร
Come on, let's just get out of here.
เนี่ยไอเนี่ย
ชัดเอ้ยอันนี้ที่อยู่ใน
ใช่ระหว่างที่พี่ยิงยิงอยู่ในนั่นน่ะไอ้นี่ก็ไอ้นี่ก็คอยพังไปเรื่อยๆด้วย
จริงดิ
จริงคุณดูอยู่เลยอะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันคืออะไรวะเนี่ย
นี่ตรงนี้มีกล่อง
ไหน อ๋อ กูลืม คือนาทีนี้กูไม่ค่อยอยากได้อะไรแล้วตอนนี้กูอยากได้เลือด
เอาไปเลยยาผมมีเยอะ
Thank you โอเคได้ ammo box มา
โอเค
โอ้เย่
ยามีเหลือเฟือครับไม่ต้องห่วง
เย่หมดยัง
อ่าถ้าเกิดกูไม่ไปส่งยาไปเมื่อกี้แม่งยังไม่รู้ยังคิดไม่ออกเลยจะเกิดอะไรขึ้น
กูไม่รู้จะเป็นตายร้ายดียังไงเลยเนี่ยเมื่อกี้ Scavenger bot กลับมาละ
ข่าวว่าเป็นบัตรกูนี่
ก็ใช่ไง โอเคถอยยาวมากัน รู้สึกช่วงนี้ยาต้องใช้เยอะว่ะ
โอเค next
โหแล้วเมื่อกี้เด็กไอ้นี่อย่างเยอะเลยเทน